สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะผม
อะไรล่ะ
อยากพูดอย่างนี้สองคำน่ารักดี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งครับ
บันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะคะ
อยู่กับผมนะครับ Boy พิษณุกับต้นหอมศกุนตลานั่นเองนะครับเป็นดีเจที่หน้าตาดีที่สุดในโลก
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นะคะแล้วก็อยู่กับนักร้องที่น่ารักที่สุดในโลก
นะฮะ นี่ไงเราต้องชมกันเองนะครับ ไม่มีใครชมกัน
เลิศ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 
น่ารักอ่ะน่ารักแต่เช้าเลยอ่ะ ส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาได้นะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ วันนี้หัวข้อที่ผมอยากจะเอามาฝากท่านผู้ชมกันเนี่ย
อืม
จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ บ้าน
บ้าน
อืม
ทำไมอ่ะให้กู้บ้านปล่อยสินเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออปล่อยสินเชื่อไม่ใช่ เอางี้ดีกว่า อยากดูบ้านดาราคนไหนเป็นพิเศษ
อืม
แต่อย่าไปเป็นโจรนะ โจรขึ้นบ้านนี้ไม่เอา แค่อยากไปเปิดบ้านเขา
อยากดูบ้าน
ไปดูบ้านเขา
อ้ำพัชราภา
เออ นี่ก็น่าสนใจนะ
เพราะว่าเขาแบบว่าเป็นดาราที่แบบดังมากเจ้าแม่เซ็กซี่ของวงการอีเวนต์นี่เพียบอยากจะรู้ว่าบ้านเขาจะหลังใหญ่หลังโตขนาดไหนื
อืม อ ม ผมอยากดูบ้านของใครรู้ป่ะ
ใครอ่ะ
พี่เบิร์ดธงชัย
อืมเอาแต่พี่เบิร์ดเปิดบ่อยเหมือนกัน
อยากจะให้เปิดอีก เพราะว่าตอนที่เขาเปิดผมไม่ได้ดู
ไปหาใน ยูทูบ บ้างดูอะไรบ้าง
เออเออเป็นไงเป็นไงเออ
เออนะคะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะอยากดูบ้านดาราคนไหนมากที่สุดอยากให้เขาเปิดบ้านนะคะ
ครับ ครับ
สี่สองสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะคะอืมส่งมาได้
ครับอืม ถ้าอยากดูเอ่อพระราชวังของต้นหอมเขาเนี่ยก็บอก
ค่ะอยู่ตรงวังหินเนี่ย วังเนี่ย
เอาไม่ใช่วังทองหลางไม่เหรอ
<laughs> เพื่อนเยอะเชียว
เดี๋ยวเชียว
อ่ามาถึงข่าวบันเทิงของเราบ้างอย่างที่พูดไปอยากดูบ้านอ้ำใช่ไหม
ครับผม
มีข่าวอ้ำอีกแล้ว
อ้ามอีกแยะ
อ้ำโนตอนนี้แบบอะไรก็เป็นข่าวบังเอิญว่ามีข่าวว่าคุณอ้ำเนี่ยไปงานงานหนึ่งแล้วก็เห็นไฮโซคนหนึ่งค่ะ
ครับ ทำไง เดินขึ้นมาถึงปุ๊บ
เหมือนเอามือป้ายหลัง
ทักทายอย่างนี้
ป้ายหลังใช้คำว่า ป้ายหลังคุณโน้ต
เป็นสิวปะเนี่ย
ก็ไม่ใช่ เอ๊ะไม่มีดวงอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่กลับ
แต่ไม่รู้ว่าป้ายหลังในที่นี้เนี่ยหมายถึงอะไรยังไงแต่ทำเอาคุณอ้ำเองก็ตกใจเหมือนกันล่ะค่ะคุณผู้ชม
ไม่มีอะไรเลยจริงไม่มีอะไรค่ะเพราะไม่อยากพูดไปด้วยเดี๋ยวเขาจะอายเปล่าๆ
บอกว่าอ้ำไปกระชากแขนเขา
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะไม่อ้ำตกใจคืออ้ำเห็นภาพแล้วอ้ำตกใจค่ะถ้าเรารู้จักกันเราก็จะทักกันแบบเออเออนี่อย่างนี้แล้วก็จะเดินลูบแผ่นหลังค่อยๆช้าๆโอ้กล้าจังเลย
วันนี้ก็แรง เหมือนเลือกซื้อของรูปของอะไรประมาณนั้น
โอ้ เออเออเหมือนเลือกซื้อของแล้วก็ตกใจจริงๆไม่มีอะไรอะค่ะ แล้วก็ตกใจแล้วก็ ไม่อยากพูดอะไรเดี๋ยวเขาจะอายเอาว่า <laughs>
เขาดูจงใจเขาจงใจทำให้อ้ำหึงหรือเปล่าหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เขาไม่เห็นอ้ำตอนแรกเขาไม่เห็นอ้ำเลยอ้ำเขาเลยนั่งโอ้ อะไรอย่างเงี้ยโอ้
ความรู้สึกแรกตอนนั้นมันหึงขนาดไหนอะ
ค่ะ ไม่หึงตกใจอ้ำนึกว่าเขามาเลือกสินค้าอะไรกว่าแผ่นหลังเลย แล้วโน้ตว่าไงแล้วโน้ต ตกใจค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้อะไรเขารู้จักแค่คนนี้แต่ไม่ได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีอะไรค่ะ
แต่โน้ตกับผู้หญิงคนนั้นสนิทกันมากน้อยแค่ไหน
ไม่สนิทกันเลยค่ะ
อืม
ผมมีความรู้สึกว่า คุณอ้ำพัชราภาน่าจะมี องค์กรใดสักองค์กรหนึ่งมาสร้างแอปพลิเคชันให้เธอ
ทำไมยังไง
เพราะเธอแบบมีเรื่องราวทุกวันเกี่ยวกับวงการบันเทิงนี้
เออ
ผมว่าเธอก็ต้องแบบวางตัวดีนะหมายถึงว่าต้องอยู่ในสื่อตลอดเวลา
เออ
พอสมควรนะ
ก็เป็นที่สนใจ
สนใจของคนทุกคนเพราะเธอเป็นซูเปอร์สตาร์ไงคุณ
เออก็อาจจะอารมณ์ผู้หญิงก็อุ๊ยโน้ตเซ็กซี่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ อะไรเงี้ยแบบ
จนฉันฉันอยากรูปด้านหน้า
โอ้โห
<laughs> ก็ไม่ได้อีกดูจะไม่งาม
ไม่ได้ เออพูดถึงเรื่องความรักของว่าที่สะใภ้คนเล็กของตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ไปแล้วคุณ
อ่านะคะ ค่ะ
ก็มีว่าที่สะใภ้คนโตด้วย
คุณชมพู่เหรอ
คุณชมพู่นั่นเองนะฮะกับแฟนหนุ่มของเขานะฮะคุณน็อตนั่นเองนะครับก็หลังหลังจากที่คุณน็อตเนี่ยได้ออกมาประกาศแล้วว่าคุณชมพู่นี่คือแฟน
อืม ถูกต้องอืม
อืม แต่ความรักของสาวชมพู่ก็ต้องมาสะดุดเพราะว่ามีคนแอบเห็นว่าหนุ่มน็อตเนี่ย พาสาวเข้าผับฟังกี้
อีกแล้วหรือ
เออดิ
อ้าวมีข่าวกับสาวๆเลยยังไงคะเนี่ย
อืม ยังไงครับ
ไม่รู้อันนี้ยังไม่ทราบเรื่องยังไม่ได้คุยกันค่ะ คือจริงๆคุณน็อตมีร้านอยู่ใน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 เวิร์กนั่นนะคะอารีนาเทนนะคะก็มีร้านที่เขาเป็นหุ้นส่วนอยู่ สองร้านก็ปกติอยู่แล้วที่ต้องเห็นเขาตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เขาก็อาจจะกว้างขวางอะไรไม่รู้นะคือยังไม่ได้คุยกันนะแต่อาจจะเป็นแบบว่าเออพาคนเข้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเพราะว่า เออก็ปกติบางทีเพื่อนฝูงก็โทรมาให้จองโต๊ะจองอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้จะกลับไปถามพรุ่งนี้จะ
ก็คงต้องถาม
ไว้ใจไหมอะ
ก็มันมาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะก็ชิลค่ะหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว มันก็เรียนรู้มาถึงจุดหนึ่งอ่ะก็ก็ถือว่ารู้จักกันพอสมควรเลยอ่ะค่ะ
เรียกแฟนได้เต็มปาก
ก็ผู้ชายเขาเรียกแล้วนี่
ตกลงฟังสัมภาษณ์หรือฟังเพลงข้างหลัง
อืม เพลงหลังดังมากอะโจ๊ะพุ่มพุ่มมาก แต่ก็คืออุ้ยช่วงนี้เป็นแฟนคนดังก็เงี้ยแหละค่ะก็ต้องหนักแน่นนิดนึงข่าวเยอะเพราะถ้าเกิดไม่หนักแน่นสุดท้ายก็จะต้องแยกทางกันไปอยู่ดี
อืม ครับผม แน่นอนที่สุดนะครับ
ข่าวมันต้องมีให้เล่นทุกวันอยู่แล้วแหละ
ใช่แล้วอืม
อืมนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่แล้วกัน
มี เอส เอ็ม เอสส่งเข้ามานะอยากเปิดบ้านพี่ Boy ปกรณ์
อ่าอยากดูบ้าน
อยากเปิดบ้านพี่อ้ำพัชราภา
พี่อ้ำพัชราภาเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็มีบ้านพี่เคนพี่เบิร์ต
เยอะเหมือนกันนะครับ พี่เคนธีรเดชพี่เบิร์ตนะฮะ
เราอยากดูบ้านซูเปอร์สตาร์ไง
ใช่ฮะอยากดูบ้านพี่เวียด้วยนะครับนี่จาก
อ่า
เอฟซี
ต้องมีต้องมีเพราะแฟนคลับพี่เวียกับแพนเค้กดูเราเยอะมาก
ของพี่เวีย เยอะมากคงเยอะมากนะครับก็แหม
นะคะ อืม
ถ้ามีโอกาสก็ต้องไปเปิดกัน
อืมอยากดูบ้านคนนี้หรือเปล่าสาวพิงกี้
อ่า
เพราะมีข่าวของพิงกี้นะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
หลังจากที่มีข่าวกับพี่เป๊กสามีคุณธัญญาเนี่ยโอ้ข่าวแบบกระหน่ำซ้ำเลย
ครับผม ครับ
เมาส์กันไปนะคะแต่ว่ามันมีข่าวเมาส์เล็ดลอดมาอีกว่าพิงกี้ไปขับรถชนแต่ปรากฏว่ารถที่ชนเนี่ยเป็นชื่อของพี่เป๊กสัญชัย
อ้าว
เอาละสิมีข่าวแบบนี้เรียกว่างานเข้านะคะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งสำหรับพิงกี้ช่วยแก้ต่างหน่อยว่าได้ข่าวว่าเบื่อปัญหาเบื่อวงการแล้วจะไปเรียนต่อต่างประเทศอันนี้จริงปะคะ
อืม
เอาเรื่องส่วนตัวที่มีข่าวแบบเออที่บอกว่ารถ
ข่าวว่ามีข่าวว่าหนูไปกิน
รถ
โอ้ย
รถรถเป็นชื่อพี่เป๊กรถที่พี่กี้ใช้
โอ้ย อุ้ยคนคนให้ข่าวนี่โอ้โหเป็นคนให้ให้ให้ข่าวก็ขยันให้ข่าวนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่ามันซ้ำซากมากเหลือเกินเหนื่อยแล้วพี่ปล่อยหนูไปเถอะพี่ได้ยินว่ามีมีคนบอกว่ากี้เนี่ยไปขับรถชนอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเป็นรถ
อ่าใช่
บี เอ็ม แต่ว่ากี้ไม่ได้ขับ บี เอ็ม ค่ะ
อ่า
ขับอีกแบบนึง
ใช่อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนแบบคู่กรณีที่เป็นเอ่อคนที่ชนด้วยเออเขาก็เหมือนแบบ
ไม่ไม่เกี่ยวกับกี้เลยค่ะตรวจสอบได้เลยค่ะว่าไม่เกี่ยวกับกี้ค่ะก็ไม่ไม่กล้าออกไปไหนอะค่ะถ้าไปก็ไปกับเพื่อนเพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วเดี๋ยวอนาคตกี้ก็ต้องไปไปเดี๋ยวกี้จะไปฟินแลนด์นะคะกี้จะไปเรียนที่ที่เรียนเต้นที่นู่นนะคะ
ตรวจสอบกับประกันภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข่าวไหมคะทำให้ทำให้พี่ต้องไปเรียนถึงฟินแลนด์
ถึงตัดสินใจไปเรียนต่อที่ฟินแลนด์
มันมันเบื่อพี่มันแบบว่าถึงหนูจะอยู่หรือไม่อยู่ก็เป็นข่าวอะค่ะ
อ
อืื
ม
ม ต้องไปเรียนต่อก็นะคนถึงช่วงเวลาหนึ่งอะเนาะ
ค่ะ
ไปรักษาแผลใจแล้วไปอยู่สงบสงบไปเรียนหนังสือไป
แต่น้องมีความสามารถ เขาไปเรียนเต้นเขาเขามีความสามารถเขาเต้นเก่งมากนะสำหรับพิงกี้แต่เมื่อกี้เนี่ย
เออ ใช่ครับ และที่สำคัญเมื่อกี้เนี่ย
ฉันดูข่าวฉันไม่ได้มองพิงกี้เลยฉันมอง
คือพี่แจ็คกะลีนเนี่ยกิน
ไปทำอะไรอยู่ด้านหลังค่ะ
กินซีนพี่พิงกี้หมดเลยคุณ
เขากำลังสัมภาษณ์พิงกี้อยู่
ทำท่าเขาสิทำท่าสิ <laughs> เป็นนักข่าวซุปเปอร์สตาร์แล้วคนนี้นะ
ไปอยู่หลังดาราทำไม
เออแล้วก็ไปเข้าจอเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ เอาล่ะก็สรุปคุณพิงกี้ก็บอกเบื่อแล้วเกินข่าวนะคะวุ่นวายมากก็เลยจะไปเรียนต่ออืม
น่ารักดีน่ารักดี เออ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะยังมีความรักเกี่ยวกับของดารานะฮะ
คือมันมีข่าวว่าเอ๊ะพี่หนุ่มปีชงแล้วความรักของเขาจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
อืม